แสงอาทิตย์ ยามที่กำลังจะตกดิน ฟ้ามืดครึ้มขี้เมฆเยอะตลอดเลย เมื่อเช้าอากาศหนาวหนาว พอกลางวันร้อนร้อน พอตอนเย็นฝนจะตก ไม่รู้จะเอาแบบไหน ลูกชายสุดที่รักมาแล้ว ลูกชายสุดที่รักมาแล้ว เอาไปไหนล่ะ วันนี้โบมาด้วยนะ วันนี้โบโบมาด้วยนะ อย่าไปลงเขานะ อย่าไปลงสวนเขานะ วันนี้น้องโบมาด้วยนะ เกิน <coughs> นี่ต้นดอกอะไรเนี่ย เอาไฟมาจุดตรงนี้ดีไหมเนี่ย ให้มัน วูดขึ้นไปทีเดียวเลย มีอะไรอะตรงนั้นน่ะ หือ วิขนลุก มีอะไรอะ มีไอ้เหลื่อมเปล่า มีไอ้เหลื่อมเปล่า มะขามเยอะมาก เปรี้ยว ไปทำ มะขามเปียกดีกว่า ลูกชายแม่ไปไหน ลูกชายแม่ เนี่ยมันดกมากเลยนะ มันดกมากเลยนะ ดกดก นี่ มันดกจริงๆเลย เปรี้ยว เห็นแล้วเปรี้ยวปากดูดิ ดูช่อนี้ดิ โอ้โห ขอบคุณ เดี๋ยวมานี่สิ ข้างบน ขอบคุณพระทูลกระหม่อม ไปไหนอีกอะไม่ไปอะมันมืดแล้ว มีเพี้ยลงเหรอ เพี้ยลงยอดกระถิน แดงหมดเลย วันนั้นฝนมันตก เนี่ยเย็นมาแล้ว ลมเย็น วันนี้จะหนาวไหม จะหนาวหรือว่าจะฝนจะตก ทางนี้ไม่มีขี้เมฆเท่าไหร่ ทางนี้มีเมฆเป็นบางส่วน ทางนี้ครึ้มนิดหน่อย ลมมา พ่อคุณพ่อทูลกระหม่อมหล่อเหมือนดังหล่อล้อม ยิ่งดูยิ่งหล่อ หึ ยิ่งดูมันยิ่งหล่อ หล่อเหมือนใครวะ หึ หล่อเหมือนใครนะ Google เนี่ยหลายปีแล้ว หมดความหล่อแล้ว เนื้อหนังบางสา ไปตามอายุไข โบ๊ะ โบโบ๊ะ โบโบมานี้ วันนี้แม่ไม่หลอกเกินโบโบมา เร็ว มาเร็ว ได้ยากจริงๆพระพา กำลังบนหาเข้ามาพอดี ไปไหนมันหลายวัน นึกว่าลืมกันเสียแล้วสิพี่ กำลังบนหาเข้ามาพอดี ลมหนาว อายุยืนจังพี่โชคดีที่เจอ ได้ข้าวไปอยู่ อุทัย ไปอยู่สุพรรณหรืออุทัย ได้ข้าวไปอยู่สุพรรณ นึกว่าลืมกันเสียแล้วนะพี่กำลังบนหาเข้ามาพอดีอายุยืนจังยัง อายุยืนจังพี่โชคดีที่เจอ ได้ข้าวไปอยู่อุทัยไปทำอะไรไปทำอะไรสุพรรณนะไม่ใช่อุทัย <laughs> เปลี่ยนเปลี่ยนเนื้อเปลี่ยนเนื้อเพลงให้เขา เฮ้ย เฮ้ยกันไปไหนวะ <laughs> เฮ้ยกันไปไหนวะ ไอ้กันมันไปไหนเนี่ย ฮะ ไอ้กันมันไปไหน กันเอ้ย กูเกิลเอ้ย กูเกิลเอ้ยไปไหนวะ ไม่เอานะไม่ไปทำโบ้นะ กลับแล้วไปทำอะไรนะหมอบทำอะไรอ่ะ ฮะ ไม่ข้ามไปนะลูกเอ้ยโอ้โห ปลาวุบ ตัวเบิ่มเลย อยาอยา ไม่ลง หนูจะไปจับปลาเหรอ เกินจะไปจับปลา ปลาฮุบต่อหน้าเขาตัวเบ้อเลย ไม่ลงนะลูก ไม่ลงนะครับ ปะเหอะ ปะเหอะ อะเหอะอะเหอะอะเหอะ กลับบ้านเราอะเหอะอะเหอะ อ้าวลูกชายลูกชายมาทำไมตรงนั้นกัน ทางมาทำไมไม่มา มันลัดทำมาทางลัด เดี๋ยวไอ้เหลือมมันอยู่ในนั้นเหอะ ไอ้เหลือมมันอยู่หรือเปล่ามาลูก มาลูก เร็ว เร็ว พากันมาทำไมดูสิทางให้มาไม่มา ดูมัน ไปลงขี้โคลนมา หนูมา มาเร็ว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  เร็วมันกองขยะนะไม่เอา มะม่วงไม่ติดลูกเลยฝนตก หลุดหมดเลย มาลงมา มานี่ เร็ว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  เร็ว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  เร็วโบมเอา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  เอาเอาเอา เออ เกินไล่น้องดีมากลูก นี่มันอะไรเขียวเขียว ไอ้นั่นตะไคร่น้ำ มะม่วงมันหมดหรือยังอ่ะรุ่นนั้นหมดแล้วเหรอ มีกล้วย ค่ะปุ๊กขออนุญาตจบคลิปก่อนนะคะ Google ไปลงที่โคลนมา บ๊ายบายจ้า